สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ด้วยกันกับอาจารย์ศรัณย์พรยินดีสุขค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการคลังค่ะ เวลาเราพูดถึงการคลังเราก็จะมองเรื่องของรายรับรายจ่ายของรัฐบาลนั่นเองใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ารัฐเนี่ยมีรายจ่าย แล้วก็หารายได้จากไหนมาจ่ายเงินตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมคะ เริ่มแรกเลย เวลาเราพูดถึงการคลังเราจะนึกถึงการใช้จ่ายของรัฐ รัฐเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะจะต้องบริหารประเทศในหลายๆด้านใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการรักษาความมั่นคง ความสงบสุขให้กับประชาชนใช่ไหมคะ คุณภาพประชากรแล้วก็เพื่อพัฒนาประเทศ ทีเนี้ยรายจ่ายตั้งเยอะตั้งแยะ รัฐไปหาเงินจากไหนมาใช้จ่ายได้ทุกปีทุกปีทุกปีวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ารัฐเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย เวลาที่รัฐจะทำอะไรเพื่อใช้จ่ายค่ะ เขาต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะใช้อะไรก็ใช้ได้นะคะ เป้าหมายของการคลังค่ะ ก็จะมีเป้าหมายตามนี้นะคะ อย่างแรกเลย เวลารัฐบาลจะดำเนินการอะไรก็ตามแต่ก็จะต้องตอบได้ว่านโยบายเหล่านั้นหรือการดำเนินการเหล่านั้นเนี่ยมันตอบโจทย์เป้าหมายใดค่ะเป้าหมายแรกค่ะก็คือการส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แล้วก็การเพิ่มรายได้ประชาชาตินะคะ ก็คือทำให้รายได้ของคนในชาติเพิ่มขึ้นเนาะทำให้เศรษฐกิจมันดูขับเคลื่อนต่อไปได้นะคะ การส่งเสริมการกระจายรายได้ การส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะคะ การส่งเสริมการจัดสรรทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็การส่งเสริมการมีเสถียรภาพในด้านราคา ก็คือเรื่องของความมั่นคงทางราคานะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่ารัฐเนี่ยหาเงินมาจากไหนหรอนะคะ เงินที่รัฐหามาเราเรียกว่ารายรับของรัฐบาลนะคะ รายรับของรัฐบาลค่ะ ประกอบด้วยเงินสามส่วนด้วยกันค่ะ รายรับของรัฐบาลประกอบด้วยรายได้ เงินกู้ เงินคงคลังค่ะ สามส่วนนี้รวมกันเรียกว่ารายรับ ดังนั้นแปลว่าเราอ่ะไม่สามารถใช้คำว่ารายได้กับรายรับแทนที่กันได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาทำข้อสอบพึงระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงรายได้จะประกอบด้วยเงินสี่ส่วนค่ะ ก็คือ หนึ่ง ภาษี สอง รายได้จากรัฐวิสาหกิจ สาม รายได้จากการขายของภาครัฐ และ สี่ ค่าปรับค่ะ ดังนั้นเงินสี่ส่วนนี้มันก็เป็นเสมือนกับรายได้จากน้ำพักน้ำแรงที่แท้จริงของรัฐใช่ไหมคะ การเรียกเก็บภาษีกำไรจากรัฐวิสาหกิจต่างๆเหล่านี้มันคือรายได้ รัฐเนี่ยมีเงินตามน้ำพักน้ำแรงเท่าไหร่ เรียกว่ารายได้ ถ้ารายจ่ายของรัฐไม่พอ ก็แสดงว่ารัฐอะต้องไปหาเงินจากส่วนอื่น ทีนี้เราก็มาดูมีเงินส่วนอื่นอะไรบ้าง เงินส่วนอื่นก็เช่น เงินกู้ค่ะ เงินกู้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนี้สาธารณะ ก็คือเป็นเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาเนาะเพื่อเอามาใช้จ่ายให้เพียงพอนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าถ้ารัฐบาลมีรายได้ไม่เยอะพอ รัฐบาลก็อาจจะต้องกู้เพิ่ม หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเงินคงคลังค่ะ เงินคงคลังคือเงินเก็บสะสมของรัฐบาลเพื่อเอ่อสร้างสภาพคล่องเนาะ เหมือนกับเรามีกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งอะค่ะ ถ้าเราจะมีใช้เงินวันละร้อย แล้วเราเก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์แค่วันละร้อยไม่เหลือเผื่อเหลือเกินเลย เวลาจำเป็นต้องใช้มากกว่านั้น เราก็จะมีปัญหาถูกไหมคะ รัฐก็เลยจำเป็นที่ต้องมีเงินเพื่อสร้างสภาพคล่องเช่นเดียวกัน เราเรียกว่าเงินคงคลังค่ะ ทีนี้รัฐอะก็จะต้องวางแผนการใช้จ่ายเช่นเดียวกับพวกเรานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราอยู่ในประเทศในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ดังนั้นการใช้จ่ายของรัฐจึงเป็นการใช้จ่ายที่จำเป็นที่จะต้องแจ้งให้พวกเราทราบล่วงหน้าก่อน แล้วก็จะต้องได้รับการพิจารณาก่อนว่าอนุญาตให้ใช้ตามนั้นนโยบายนี้นโยบายนั้นใช้เงินอย่างนี้โอเค อนุญาตถึงใช้ได้ ดังนั้นค่ะ รัฐก็ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายเหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นแผนการใช้จ่ายล่วงหน้า แล้วก็ปฏิบัติตามแผนที่แจ้งเอาไว้ล่วงหน้านะคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่างบประมาณแผ่นดินนะคะ ดังนั้นงบประมาณแผ่นดินก็คือเป็นแผนล่วงหน้า ว่าในหนึ่งปีหน้าเนี่ยปีนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันนี้นะ จะมีโครงการอะไรบ้างใช้เงินอะไรบ้าง แจ้งให้ทราบล่วงหน้า แล้วก็ปฏิบัติตามที่แจ้ง เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดทีหลังนะคะ อันนี้มองภาพรวมก่อนเนาะ ดังนั้นค่ะ ก็แปลว่า รัฐเนี่ยมีรายจ่ายประมาณหนึ่ง มีรายได้ประมาณหนึ่ง รัฐก็จะทราบล่วงหน้า ว่าตัวเองอ่ะจะใช้จ่ายอะไรบ้าง จากแผนการใช้จ่ายใช่ไหมคะ แล้วรัฐเนี่ยก็จะทราบล่วงหน้าว่าตัวเองอ่ะมีรายได้อะไรบ้าง จากการคำนวณเนาะว่าตัวเองเรียกเก็บภาษีนู่นนี่นั่นอะไรได้เท่าไหร่ โดยประมาณจะเป็นเท่านี้ รัฐก็จะรู้ตัวล่วงหน้าว่า ในปีข้างหน้าเนี่ยเรามีรายจ่ายกับรายได้ลักษณะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ถ้ารัฐเนี่ยมีรายจ่ายกับรายได้เท่ากัน สมมติคาดว่าจะจ่ายร้อยหนึ่งแล้วก็มีรายได้น้อยหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดรัฐเนี่ยคาดว่าจะจ่ายหนึ่งร้อยบาท แต่มีรายได้มากกว่าหนึ่งร้อย สมมติรัฐมีรายได้สองร้อย ก็แสดงว่าปีนั้นน่ะรัฐอ่ะ ใช้เงินไปแค่ร้อยเดียวก็เหลือเงินเก็บอีกหนึ่งร้อย นั่นก็แปลว่าในปีนั้นเงินคงคลังก็จะเพิ่มขึ้น แต่กลับกันถ้าปีนั้นรัฐมีรายจ่ายหนึ่งร้อยบาทแต่รัฐมีรายได้แค่ยี่สิบบาทเอง ตังค์ไม่พอใช้ใช่ไหมคะถ้าตังค์ไม่พอใช้ก็แสดงว่า ไม่ได้แล้วต้องหามาเติมหามาเติมถ้าเราย้อนกลับไปดูเราก็จะพบว่าก็ในเมื่อรายรับของรัฐประกอบด้วยรายได้เงินกู้เงินคงคลังก็แสดงว่ารัฐอ่ะก็สามารถเลือกได้สองวิธีหนึ่งก็กู้มาหรือสองเอาเงินคงคลังมาใช้นะคะดังนั้นก็แปลว่าการบริหารการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยจึงมีความสำคัญกับสถานะทางการเงินของรัฐนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรายได้ของรัฐกันก่อนรัฐค่ะมีรายได้สี่ประเภทนี้ตามที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะทีนี้เราสามารถแบ่งแบ่งเป็นประเภทคร่าวๆได้สองแบบก็คือเป็นแบบรายได้จากภาษีกับรายได้ที่ไม่ใช่ภาษีนะคะซึ่งรัฐเนี่ยสามารถหารายได้ส่วนใหญ่มาจากภาษีนั่นเองนะคะดังนั้นถ้ารัฐอยากจะเพิ่มรายได้ภาครัฐวิธีการ ที่หาเงินได้ง่ายสุดเยอะสุดเลยก็คือเพิ่มภาษีนะคะดังนั้นรายได้ของภาครัฐหรือตัวภาษีเนี่ยค่ะซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐนะคะก็จะมีประเด็นที่ต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของประเภทภาษีมีภาษีทางตรงภาษีทางอ้อมเรียนรู้เรื่องของการจัดเก็บอัตราแล้วก็หน่วยงานนะคะภาษีเนี่ยค่ะมีเป็นประเภททางตรงกับทางอ้อมนะคะซึ่งเกณฑ์ที่เขาใช้ในการจำแนกก็คือการผลักภาระภาษีนั่นเองค่ะหมายความว่าภาษีทางตรงเนี่ยเรียกเก็บกับใครคนนั้นต้องจ่ายแต่ภาษีทางอ้อมเนี่ยมันสามารถผลักภาระภาษีได้นะคะ ภาษีทางตรงค่ะ เช่นภาษีเงินได้ภาษีมรดกภาษีป้ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะอันเนี้ยใครอย่างเช่นภาษีเงินได้คือเรามีรายได้เราต้องจ่ายเราได้มรดกเราต้องจ่ายภาษีมรดกเรามีร้านค้ามีป้าย โฆษณาร้านมีป้ายแบบชื่อร้านใช่ไหมคะก็ต้องจ่ายภาษีป้ายมีที่ดินมีบ้าน สองหลังสามหลังมีคอนโดก็ต้องเสียภาษีที่ดินเป็นต้นใครเป็นเจ้าของคนนั้นก็ต้องจ่ายส่วนภาษีทางอ้อมค่ะยกตัวอย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีศุลกากรคือคนคนยื่นแบบอ่ะอาจจะต้องเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่จ่ายภาษีเนี่ยคือใครกันแน่นะคะสามารถผลักภาระได้ผู้ประกอบการอาจจะออกหรือเราอาจจะออกก็ได้ อันนี้ก็เป็นภาษีทางอ้อมดังนั้นค่ะมันก็เป็นตัวเลือกให้รัฐเนี่ยสามารถเลือกที่จะหาเงินเข้ารัฐว่าอยากจะหาเงินเข้ารัฐจากภาษีแบบไหนนะคะถ้าเราเลือกภาษีทางตรงก็รู้เลยว่าจะต้องเก็บกับใครคนไหนจะต้องจ่ายบ้างแต่ถ้าเกิดเลือกขึ้นภาษีทางอ้อมอาจจะเป็นปัญหาได้ตรงที่ประชาชน ทั่วไปก็อาจจะโวยวายว่าทำไมขึ้นภาษีล่ะใช่ไหมคะ เพราะว่ามันผลักภาระได้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเวลาที่รัฐบาลน่ะจะประกาศขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคก็จะรู้สึกไม่ค่อยโอเค เพราะว่าต้องจ่ายภาษีเพิ่มใช่ไหมคะ โดยที่ไม่รู้ว่าตกลงแล้วใครจะเป็นคนจ่าย แต่ถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยเลือกที่จะขึ้นภาษีทางตรง มันจะจำกัดกลุ่มว่าคนนี้ก็จะรู้ตัวว่าเออโดนฉันโอ้อันนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน ดังนั้นก็อาจจะเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นภาษีที่ดินที่เพิ่งประกาศใช้ไปได้ไม่นานนี้ใช่ไหมคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนเนาะ โดยการเก็บภาษีหลากหลายประเภทการใช้งานมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ภาษีรกร้างเนี่ยก็เก็บเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นไฟบังคับว่าคนที่มีที่ดินเยอะๆก็ต้องเอาไปบริหารจัดการให้มันไม่ใช่ที่รกร้างนะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีประเภทนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาหลักการจัดเก็บภาษีค่ะ หลักการจัดเก็บภาษีก็จะเป็นไปตาม keyword นี้นะ ก็คือยุติธรรมแน่นอนสะดวกประหยัดและมีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นในการจัดเก็บภาษีของบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอันนี้ถึงไม่จัดเก็บภาษีนะ อย่างเช่นคริปโตใช่ไหมคะ เคยมีข่าวว่าจะจัดเก็บภาษีคริปโต แต่ว่าก็ก็เหมือน เหมือน เหมือนหยุดไปใช่ไหมคะ นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเนาะ เราจะต้องหาวิธีการจัดเก็บที่มันมีประสิทธิภาพ มี มีอัตราที่เป็นธรรมแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถจัดเก็บได้ คือถ้าใครเล่นเราต้องจัดเก็บต้องได้ทุกคนใช่ปะ ไม่ใช่ว่าได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องดำเนินการให้ครอบคลุมหลักการที่ระบุไว้ ส่วนอัตราภาษีค่ะ ก็จะมีแบบคงที่ก้าวหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ อัตราแบบคงที่คือ fixed rate เหมือนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ที่แบบว่า เอ่อ เราเสียภาษีเวลาเราไปซื้อของในห้างใช่ไหมคะ มันก็จะมีราคาสินค้าแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คำนวณออกมาเป็นราคา ไม่ว่าของเราจะแพงแค่ไหนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ตัวเลขนั้นแหละใช่ป่ะ แล้วก็เทียบกับราคาสินค้าที่เราซื้อ อันนี้คือคงที่ฟิกเอาไว้นะ ส่วนอัตราแบบก้าวหน้า ก้าวหน้ายกตัวอย่างเช่นภาษีเงินได้ค่ะ ถ้าเรามีทำงานมีเงินเยอะ มีเงินเดือนเยอะๆนะคะ เราก็ต้องเสียภาษีเงินได้เนี่ยเยอะขึ้นตามขั้นบันได ส่วนภาษีแบบถอยหลังเนี่ยค่ะ ถอยหลังก็คือยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งจ่ายน้อยนะคะ ต่อมาหน่วยงานในการจัดเก็บค่ะ หน่วยงานในการจัดเก็บเนี่ยส่วนมากก็จะจัดเก็บแบบสรรพากรจะจัดเก็บภาษีที่เป็นแบบพวกเงินเดือนเนาะ ก็จะเป็นภาษี เงินได้นะคะ แล้วก็จะมีหน่วยงานอื่นๆ แต่สรรพากรเนี่ยจัดเก็บได้ปริมาณเงินเยอะที่สุดนะคะ หน่วยงานในการจัดเก็บเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักเอาไว้บ้างว่าภาษีประเภทนี้ใครจัดเก็บประเภทนี้ใครจัดเก็บนะคะ ต่อมา ทีนี้เราดูตะกี้เราดูรายได้ของรัฐไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เห็นแล้วว่าอ๋อรัฐเนี่ยเขามีรายได้จากการเรียกเก็บภาษีเนาะแล้วก็มีรายได้จากที่ตัวเองไปทำงานเป็นรัฐวิสาหกิจขายของนู่นนี่นั่นค่าปรับด้วยเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาดู รายรับอันอื่นบ้าง อันที่สองค่ะก็คือหนี้หนี้ของภาครัฐค่ะ ถามว่ารัฐบาลเราเนี่ยมีหนี้เยอะไหมนะคะเอ่อเราเนี่ยมีหนี้เยอะขึ้นนะคะ ตั้งแต่เจอโควิดเข้าไปนะคะ เราก็จะต้องเหมือนช่วยกันประคับประคองให้มันผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยมีสถานะหนี้เนี่ยสูงขึ้นทุกปีเลยนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันนี้ หนี้ต่อ จี ดี พี ของเราก็ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้ แล้วหนี้เยอะๆ แล้วมันเป็นยังไงหรอนะะยกตัวอย่างเช่นนะคะคือหนี้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ มันก็จะส่งผลต่อความเสี่ยงใช่ไหมคะ คิดง่ายๆเหมือนกับเราอะทำงานได้เงินร้อยหนึ่งเราเป็นหนี้อยู่หกสิบบาท มันเหลือเงินนิดเดียวเองนะใช่ไหมคะ ก็มันเหมือนกับว่าถ้าเรามีมีหนี้เยอะแต่มี จี ดี พี ก็คือมีความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการอะ น้อยลง มันก็เหมือนกับเราทำงานได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่หนี้เรามีมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นค่ะ การที่เรามี ภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น ภาระหนี้สินภาครัฐนะคะ เพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะ แล้ววันหนึ่งเราจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้หรือเปล่านะคะ ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีหนี้สาธารณะเนี่ยจากไหนเหรอ เราไปกู้ใครมาบ้างนะคะ คือแหล่งเงินเงินกู้ของรัฐบาลค่ะ แหล่งเงินกู้ของเราอ่ะมีทั้งภายในและภายนอกนะคะ เงินแหล่งเงินกู้ภายในประเทศเนี่ยเราก็จะกู้ผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสินนะคะ ถ้าเป็นแหล่งเงินกู้ ต่างประเทศนะคะ เราก็จะกู้ตาม ลักษณะเป้าหมายของการทำงานค่ะ คือถ้าเราจะเอาโครงการมาพัฒนาให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ก็จะไปกู้แบงก์ชาติ ธนาคารพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในในในกรณีที่มีวิกฤตเนาะ แล้วเราก็แบบต้องการเงินเร่งด่วนในการแก้ปัญหาวิกฤตนั้นอะไรเงี้ย เหมือนอย่างตอนวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ทีนี้ถามว่าแล้วเรามีหนี้ขนาดนี้มันจะดีไหมล่ะ หนี้นะคะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเรากู้มาทำอะไรแล้วใช้ตอนไหนค่ะถ้าสมมุติว่าเรากู้เรากู้มานะคะเพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติเอามาสมมุติว่าแบบประเทศเรายังไม่ได้มีสาธารณูปโภคที่ดีงามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องพัฒนาประเทศให้มันมีการขนส่งการสาธารณสุขมีไฟฟ้ามีน้ำที่มันแบบ พร้อมใช้อ่ะมากกว่านี้ ในอดีตนะ เราก็เลยกู้มา มันจะได้ทำให้ประเทศเราพัฒนา แล้วนักลงทุนเขาก็จะได้กล้ามาลงทุนกับเราไอ้อย่างเงี้ยก็ดูมีเหตุผลในการก่อหนี้ใช่ไหมคะ หรืออย่างที่เคยมีข่าวว่ามีภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมคะ แล้วมันก็อยู่ในโซนใกล้กับเมืองหลวงของของประเทศเขามากเลยตองก้าใช่ไหม อย่างเงี้ย แล้วตองก้าเขาบอกเขาไม่มีเงินน่ะ เขาต้องใช้เงินกู้มาเพื่อที่จะแก้วิกฤตนั้นไอ้อย่างเงี้ยก็มีเหตุผลใช่ปะ ดังนั้นแปลว่าหนี้อ่ะดีหรือเอ่อกู้มาแล้วมันดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่า สถานการณ์ตอนนั้นค่ะมันสมควรที่จะก่อหนี้แล้วหรือเปล่าเนาะถ้าตอนนี้เราอยู่ในภาวะเงินเฟ้อเฟ้อแล้วเราก็ยังกู้มาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมันก็อาจจะไม่ค่อย work แม้มันเหมือนเติมเงินลงไปในระบบใช่ไหมคะเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าถ้าเป็นเงินเฟ้อเราต้องเหมือนพยายามชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจใช่ไหมคะพยายามทำให้คนเนี่ยลดการใช้จ่ายลงแต่ถ้าเกิดรัฐบาลอะไปกู้มาก็แปลว่าเงินอะมันก็จะไหลลงไปในระบบมากขึ้นไปอีก เห็นไหมคะดังนั้นดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าใช้ตอนไหนกู้มาทำอะไรนะคะ หนี้สาธารณะค่ะมันมีข้อดีตรงที่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นเงินที่เติมลงมาในระบบเนาะถ้ากู้มาแล้วแบบก่อให้เกิดการพัฒนาประเทศได้มันก็น่าจะดีใช่ไหมคะแต่ข้อเสียของมันก็คือเวลากู้มามันก็คือเป็นการเติมเงินในระบบมันอาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้นั่นแปลว่าใช้แบบเหมือนผิดเวลาเนาะแล้วที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะใช้ตอนไหนมันเป็นภาระแก่ประชาชนในการชำระหนี้ค่ะมันคือเงินภาษีของเราที่แทนจะเอาไปพัฒนาประเทศใช่ไหมคะก็ต้องเอามาจ่ายหนี้สาธารณะที่ก่อขึ้นโดยรัฐบาลนะคะดังนั้น รัฐบาลเนี่ยก็ควรจะต้องแบบเหมือนดูให้ดีก่อนว่าควรจะก่อหนี้แล้วหรือยังนะคะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมไหมแล้วก็ค่อยก่อหนี้ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนในหลายๆประเทศค่ะที่เคยประสบกับวิกฤตทางการเงินเพราะว่าการ ก่อหนี้มาแล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตรงเวลานะคะก็เสียเครดิตไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหนี้สาธารณะเนาะจบประเด็นที่สองนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของเงินคงคลังค่ะเงินคงคลังก็คือเงินเก็บสะสมของรัฐบาลนั่นเองนะคะเงินคงคลังเป็นเงินเก็บเนาะก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเรามีเงินที่ยังไม่ได้ใช้เนาะก็จะเก็บเอาไว้ในก้นกระเป๋าสตางค์ใบนี้แหละแบบสำรองเอาไว้ยามฉุกเฉินใช่ไหมคะอาจจะไว้ใช้สำหรับรอเพื่อจ่ายออกไปหรือว่า รับเงินเข้ามายังไม่ได้เอาไปเก็บเนาะก็ยังอยู่ในก้นกระเป๋าเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงปีเนาะหนึ่งปีเนี่ยเงินคงคลังของเราก็จะแบบเพิ่มขึ้นลดลงแล้วแต่ช่วงนะคะคือถ้าช่วงไหนเป็นช่วงที่ต้องจ่ายเงินภาษีเนาะเงินก็ไหลเข้าเยอะหน่อยอาจจะไปกองอยู่ในตรงนี้มากหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเงินคงคลังของเราค่ะถือว่ามีสถานะที่อยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีเงินสำรองเงินเก็บก้อนนี้เอาไว้ติดกระเป๋าเสมอนะคะซึ่งมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอะไรนอกเหนือจากที่คาดการไว้ล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อย ก็ยังมีเงินติดกระเป๋านี้เนาะเอาไว้ใช้จ่ายได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูนโยบายการคลังค่ะนโยบายการคลังก็คือจะเป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดินแล้วก็การจัดเก็บภาษีใช่ไหมคะ นโยบายการคลังนะคะก็จะมี สี่เรื่องที่ควรจะต้องรู้ก็คือเป็นความหมายหน่วยงานปีงบประมาณแล้วก็ประเภทงบประมาณนะคะ งบประมาณงบประมาณเนี่ยค่ะงบประมาณแผ่นดินอ่ะมันคือเป็นเรื่องของการทำบัญชีนี่แหละเป็นการทำ โครงการล่วงหน้าว่าเราเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรเรามีรายได้จากไหนแล้วเรามีรายจ่ายในแต่ละโครงการที่คาดว่าจะจ่ายเท่าไหร่บ้างในแต่ละปีนะคะเพราะฉะนั้นงบประมาณแผ่นดินอายุมันมีแค่ปีเดียวเนาะเป็นแผนล่วงหน้าหนึ่งปี ทีนี้ ปีเดียวเนี่ยก็คือปีงบประมาณอันนี้ต้องต้องท่องค่ะงบประมาณก็คือเริ่มจากวันที่หนึ่งตุลาปีก่อนจนถึงวันที่สามสิบกันยาปีนั้นเพราะฉะนั้นถ้าปีงบประมาณปีหกเจ็ด หนึ่งตุลาปีก่อนก็คือหนึ่งตุลาหกหกใช่ไหมคะจนถึงสามสิบกันยาหกเจ็ดเนาะจะไม่เหมือนกับวัน ขึ้นปีใหม่นะไม่ไม่ได้ใช้วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะใช้เนี่ยช่วงเนี้ยตุลานะคะใช้วันที่หนึ่งตุลาเป็นตัวเริ่มต้น เนาะเป็นหนึ่งตุลาเดือนเกาะปีก่อนเท่านี้เนาะหนึ่งตุลาปีก่อนถึงสามสิบกันยาปีนั้นนะคะก็จะไม่งงทีนี้ค่ะปีงบประมาณเนี่ยเขาเขาทำแบบนี้แค่ปีเดียวเพราะอะไรทำไมถึงไม่ทำเป็นปีแบบงบประมาณแบบห้าปีไปเลยจะได้ทำทีเดียวเห็นภาพรวมใช่ไหมคะนั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เราจะวางแผนล่วงหน้าค่ะคือถ้าวางแผนโดยมีตัวเงินจำกัดแบบต้องต้องใช้ตัวเงินด้วยอ่ะมันค่อนข้างจะลำบากเวลาที่ที่เราจะวางแผนการใช้จ่ายอะไรล่วงหน้ายาวนานขนาดนั้นใช่ไหมคะราคาข้าวของก็อาจจะเปลี่ยนภาษีที่เราเรียกเก็บได้ก็อาจจะเปลี่ยนเนาะดังนั้นเพื่อ ความแน่นอนในการบริหารจัดการก็เลยเป็นหนึ่งปีนะคะทีนี้หนึ่งปีเนี่ยก็จะต้องมีหน่วยงานที่เป็นคนรับผิดชอบในการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะหน่วยงานนั้นก็คือสำนักงบประมาณค่ะสำนักงบประมาณเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลจากกระทรวงต่างๆว่าแต่ละกระทรวงนะเขามีแผนมีโครงการอะไรที่จะพัฒนาประเทศในด้านไหนบ้างก็รวบรวมมาแล้วก็เอามาจัดทำเป็นเล่มค่ะแล้วรัฐบาลเนี่ยก็จะ พิจารณาเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แหละ รัฐบาลก็จะนำงบประมาณแผ่นดินนั้นค่ะ เข้าไปขอให้รัฐสภาอนุมัติค่ะ นั่นแปลว่ารัฐบาลน่ะขอใช้เงิน ส่วนรัฐสภาก็คือคนอนุมัติให้ใช้เงิน มันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วถูกไหมคะ แปลว่าถ้าเราอ่ะมีสส ที่ดี สสก็คือรัฐสภาเนาะ ดังนั้นค่ะ สสอ่ะก็จะเข้าไปและเข้าไปพิจารณางบประมาณแผ่นดินอย่างจริงจังค่ะ จะอนุมัติงบประมาณที่สมเหตุสมผล ถ้างบประมาณแผ่นดินเรื่องไหนที่ดูไม่สมเหตุสมผลเลย ใช้เงินเยอะเกินไปหรือเปล่า เขาก็จะขอตัดงบ โยกงบอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจึงเป็นเหมือนกับการถ่วงดุลระหว่างกันค่ะ รัฐบาลเนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็อยากจะพัฒนาประเทศตามนโยบายที่ตัวเองโฆษณาไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้จะทำได้มันต้องใช้เงิน ก็จะต้อง ของบประมาณให้ผ่านให้ได้ตามที่ โฆษณาไว้เนาะ ส่วนรัฐสภาค่ะ เป็นสสเป็นผู้ที่เราเนี่ยไว้วางใจให้เขาไปเป็นตัวแทนของเราใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เป็นเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยขอขอเอาเงินภาษีเงินของพวกเราเนี่ยไปใช้ทำนู่นนี่นั่น ขอเรานี่แหละ แต่ขอผ่านตัวแทนก็คือขอผ่านรัฐสภาค่ะ ดังนั้นรัฐสภาก็เลยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เห็นป่ะเป็นการถ่วงดุลกันเป็นเครื่องมือของทางรัฐบาลในการทำให้นโยบายของตัวเองอะสำเร็จผลพัฒนาประเทศตามที่ตัวเองโฆษณาไว้ และเป็นเครื่องมือของรัฐสภาในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลด้วยอ่าเป็นการถ่วงดุลอำนาจใน part เศรษฐกิจนะคะ ผ่านการอนุมัติงบประมาณแผ่นดินนั่นเอง เราก็จะเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆเนาะ แบบเวลามีการเสนอขอใช้งบประมาณเนี่ยก็จะมีการพิจารณาขอตัดงบขอโยกงบนะคะ ดังนั้นอ่านี่คือความสำคัญของงบประมาณแผ่นดินนั่นเองนะคะ ถ้า ไม่อนุมัติเนี่ยมันก็จะใช้เงินไม่ได้นะ ก็ไม่สามารถพัฒนาบ้านเมืองตามที่ได้แจ้งเอาไว้ล่วงหน้าได้ใช่ไหมคะอ่าทีนี้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยใช้ตามที่ขอนะคะ หมายความว่าใช้เกินกว่าที่ขอไม่ได้ ก็แปลว่าถ้าเราได้แจ้งลงไปในงบประมาณแผ่นดินว่าเราจะขอใช้หนึ่งร้อยบาท พอถึงเวลาเราก็ต้องทำโครงการนั้นแล้วใช้หนึ่งร้อยบาท ถ้าเราไปเผลอใช้เกินกว่านั้น ไม่ได้ ก็คือได้ตามที่ขอไว้นะคะ ดังนั้นจากงบประมาณแผ่นดิน เงินที่เราขอมันคือรายจ่ายใช่ไหมคะ รายจ่ายที่แต่ละกระทรวงขอจะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น รัฐบาลก็มีหน้าที่รวบรวมมา แล้วก็เอามาพิจารณาว่าเรามีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายหรือเปล่า แปลว่ารัฐบาลจะรู้ตัวล่วงหน้าว่าตัวเองจะใช้งบประมาณแผ่นดินแบบไหนค่ะ งบประมาณแผ่นดินมีสามแบบ มีแบบสมดุลขาดดุล แล้วก็เกินดุลนะคะ ถ้าเป็นแบบสมดุลคือรายได้เข้ากับรายจ่ายก็สบายตัวไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบขาดดุลก็คือมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย เองที่บอกไปก็คือไม่เอาไม่ก่อหนี้ก็เอาเงินเก็บมาใช้ใช่ปะซึ่งส่วนมากเงินคงคลังของเราอ่ะเราจะอยากเก็บเอาไว้เพื่อแบบประกันสภาพคล่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเน้นไปกู้เงินมาเติมมากกว่านะคะ แล้วถ้าเป็นแบบเกินดุลก็คือมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะคะอ่ะส่วนมากประเทศไทยเป็นงบประมาณแบบขาดดุลนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเราก็จะมีหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราบอกว่าเราเนี่ยจะใช้งบประมาณแผ่นดินก็คือต้องใช้รายจ่ายที่เราระบุไว้เนาะก็ต้องใช้ตามที่เราบอก เช่น เราบอกว่าเราจะใช้ค่ากระดาษหนึ่งร้อยบาทก็ต้องใช้ได้แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ดังนั้นอย่างนี้เราเขียนตัวเลขไว้เกินๆเลยเผื่อเหลือเผื่อขาดดีกว่าไหมนะคะ เราลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะรู้แหละว่าตั้งใจจะจ่ายเงินแค่ร้อยหนึ่งนะคะ แต่เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเราเผื่อไปสักร้อยห้าสิบแล้วทุกโครงการก็ทำแบบนี้หมดเลย จริงๆงบประมาณแผ่นดินปีนั้นมันอาจจะเป็นงบแบบสมดุลก็ได้นะ มันอาจจะเพียงพอรายได้กับรายจ่ายมันอาจจะเพียงพอกันก็ได้ค่ะ แต่การที่เผื่อๆเอาไว้มันก็เลยกลายเป็นงบประมาณแบบขาดดุล คือรัฐเอามาดูแล้วก็เลยรู้ว่าเอ้ารายได้เรามีน้อยกว่ารายจ่ายเหรอ รัฐบาลก็เลยไปกู้มารอไว้ค่ะ แต่พอถึงเวลาจริงๆเรากลับเบิกแค่หนึ่งร้อยมันก็เหมือนกับกู้มาเก้อเนาะแต่เป็นหนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นการของงบประมาณแผ่นดินค่ะ จึงต้องเป็นการขอที่คิดรอบคอบแล้วว่าเราเราหมายถึงรัฐเนาะรัฐเนี่ยจะขอ ใช้เงินกับโครงการต่างๆ ประมาณเท่าไหร่คิดมาล่วงหน้านะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากรัฐสภาแล้วก็ใช้เงินตามนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเหมือนคาดการณ์และปฏิบัติตามสิ่งที่คาดการณ์ไว้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูรัฐบาลเราเนี่ยจริงๆมี รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ รายจ่ายต่างๆก็เป็นไปตามการพัฒนาประเทศเนาะ ก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อการศึกษา การป้องกันประเทศ การคลังเป็นหลักนะคะ จากวันนี้นะคะ เราก็จะพบว่าการคลังเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องของรายจ่ายภาครัฐใช่ไหมคะ รายได้รายจ่ายภาครัฐเนาะ ดูว่าบริหารจัดการกันอย่างไรนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้นักเรียนเนี่ยหลงประเด็นเนาะ ก็เลยจะมีชาร์ตสรุปให้นักเรียนดูเป็นการคลัง เราบอกว่าการคลังก็คือเป็นเรื่องของการพิจารณารายรับแล้วก็รายจ่ายของรัฐบาลใช่ไหมคะ รายรับประกอบด้วยรายได้เงินกู้เงินคงคลังเนาะ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องของการเขียนงบประมาณแผ่นดินใช่ไหมคะ งบประมาณแผ่นดินมีอายุหนึ่งปี เริ่มหนึ่งตุลาปีก่อนจบสามสิบกันยาปีนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้างบประมาณแผ่นดินมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลก็จะต้องไปกู้มาเติมใช่ไหมคะ แต่ ไม่ได้แปลว่างบประมาณแผ่นดินขาดขาดดุลนะมันไม่ดีนะ คือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในภาวะเงินฝืดเศรษฐกิจมันชะลอตัวใช่ไหมคะ รัฐบาลก็เลยตั้งใจที่จะอัดฉีดเงินลงไปในระบบ ก็เลยรู้แหละว่าตัวเองมีรายได้น้อย แต่ตั้งใจจ่ายเยอะๆเพื่ออัดฉีดเงินในระบบ อย่างเงี้ยก็มีเหตุมีผลใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม งบประมาณแผ่นดินทั้งหมดทั้งมวลโครงการต่างๆ ต้องตอบโจทย์เป้าหมายทางการคลัง ห้า รายการด้านข้างที่เขียนเอาไว้นะคะ ว่าทำโครงการนี้เพื่อโจทย์ไหนหรอ โครงการนี้เพื่ออะไรหรอนะคะ ก็ต้องสามารถอธิบายให้กับประชาประชาชนทราบได้นะคะ และแน่นอนว่าถ้ารัฐบาลอยากจะเพิ่มรายจ่ายให้กับภาครัฐนะคะ รายจ่ายเอ่อเพิ่มรายได้ให้กับภาครัฐ รายได้ที่สำคัญรายได้หลักของของประเทศเราเลยก็คือภาษีนะคะ ภาษีมีให้เลือกสองแบบก็คือทางตรงกับทางอ้อมนะคะ ถ้าเลือกทางตรงก็จำกัดคนรับผิดชอบได้ ถ้าเลือกทางอ้อมก็อาจจะได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า อันนี้เป็นเรื่องการคลังที่เราเรียนกันในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่านักเรียนจะเห็นภาพรวมของระบบการคลังของประเทศเรามากขึ้นนะคะ และหวังว่าจะทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ